สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเขียนโจทย์ในเล่มรวมแบบฝึกหัดเอาไว้นะคะ เพื่อไปเรียนกันใน ไลน์ Meeting เนาะ โจทย์ของเราในวันนี้นะคะ ที่จะเขียนนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเขียนโจทย์กันเลยนะคะ คำสั่งของเราในวันนี้ก็คือ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะ รอเอียงงอเรียง สระเอ รอเรือ สระอี ยอยักษ์ งองู ลออำลำ ลอลิง สระอำ ดออะบอดับ ดอเด็ก ไม้หันอากาศ บอใบไม้ จออำจำ จอจาน สระอำ นออัวนอนวล นอหนู วอแหวน นอหนู จออากอจาก จอจาน สระอา กอไก่ นออยอนอยไม่โทน้อย นอหนู ออ่าง ยอยักษ์ ไม้โทอยู่บนนอหนูนะคะ ปอไอไป ไม้มาลัย ปอปา หออาหา หอหีบ สระอา มออากอมาก มอม้า สระอา กอไก่ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก พอเราเขียนคำสั่งเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ หน้าเส้นแดงเขียนข้อหนึ่งค่ะ ในข้อหนึ่งครูยุ้ยจะกำหนดจำนวนให้เด็กๆทั้งหมดสี่จำนวนนะคะ แล้วก็เวลาเด็กๆเขียนจำนวนแต่ละจำนวนจะต้องเว้นระยะห่างของแต่ละจำนวนสองบล็อกนะคะ จำนวนที่หนึ่งครูยุ้ยให้เด็กๆเขียนเลขเก้าค่ะ เขียนเลขเก้าลงไปในบล็อกที่หนึ่งเว้นสองบล็อกแล้วเขียนเลขแปดค่ะ เขียนเลขแปดเสร็จเว้นสองบล็อกเขียนเลขเจ็ดค่ะ เขียนเลขเจ็ดเว้นสองบล็อกแล้วเขียนเลขหกนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็จะมีจำนวนเลขเก้า แปด เจ็ดแล้วก็หกนะคะ ลงมาหนึ่งบรรทัดเว้นหนึ่งบรรทัดใต้เลขเก้านะคะหรือเว้นหนึ่งบล็อกใต้เลขเก้าให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ข้อหนึ่งเสร็จแล้วต่อมาค่ะข้อสองค่ะเว้นหนึ่งบรรทัดเขียนเลขสองหน้าเส้นแดงค่ะเลขข้อสองแล้วก็บล็อกที่หนึ่งเขียนสิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่งค่ะเว้นสองบล็อกเขียนสิบสี่มีหนึ่งกับสี่ค่ะเว้นสองบล็อกเขียนสิบมีหนึ่งกับศูนย์เว้นสองบล็อกสิบห้ามีหนึ่งกับห้าข้อสองก็จะได้สี่จำนวนก็คือสิบเอ็ด สิบสี่ สิบแล้วก็สิบห้านะคะเหมือนเดิมเลยใต้จำนวนที่หนึ่งคือเลขสิบเอ็ดนะคะเว้นหนึ่งบล็อกเขียนเครื่องหมายเท่ากับค่ะต่อมาค่ะเว้นหนึ่งบล็อกเขียนข้อสามเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะหรือหนึ่งบล็อกเขียนข้อสามข้อสามครูยุ้ยให้เขียนบล็อกแรกเลยคือยี่สิบสามมีสองกับสามนะคะเขียนให้อยู่ในบล็อกเดียวกันนะลูกเว้นสองบล็อกสิบแปดมีหนึ่งกับแปดเว้นสองบล็อกค่ะยี่สิบมีสองกับศูนย์เว้นสองบล็อกค่ะยี่สิบสองมีสองกับสองในข้อที่สามนะคะก็จะมีตัวเลขอะไรคะยี่สิบสาม สิบแปด ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองเหมือนเดิมเลยใต้เลขยี่สิบสามนะคะให้เด็กๆเขียนเท่ากับเขียนเท่ากับเสร็จแล้วขึ้นข้อต่อไปค่ะข้อที่สี่หน้าเส้นแดงนะคะเลขข้อเราจะเขียนไว้หน้าเส้นแดงข้อที่สี่จำนวนที่หนึ่งคือสี่สิบมีสี่กับศูนย์จำนวนที่สอง สามสิบมีสามกับศูนย์จำนวนที่สาม ยี่สิบมีสองกับศูนย์และจำนวนที่สี่ สิบมีหนึ่งกับศูนย์ลงมาบรรทัดต่อไปให้เขียนเท่ากับเลยค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้า จำนวนที่หนึ่งคือ สามสิบสอง มี สาม กับ สอง เว้นสองบล็อกค่ะ ยี่สิบเอ็ด มี สอง กับ หนึ่ง เว้นสองบล็อกค่ะ สี่สิบห้า มี สี่ กับ ห้า เว้นสองบล็อกค่ะ ยี่สิบสี่ มี สอง กับ สี่ แล้วก็สุดท้ายเลยให้เขียนเท่ากับ นะคะ โจทย์ในหน้านี้นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ให้เด็กๆเขียนโจทย์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราจะมาเรียนต่อกันในช่วง ไลน์ Meeting ค่ะ